ท่านสาธุชนทั้งหลาย ก็มาฟังกันต่อไป ในเมื่อพระพุทธเจ้าท่านทรงตรัส ว่าการจะไปจะผีผลามเฉยๆอย่างนี้ไม่ได้ จะต้องมีรถทิพย์มารับ จึงได้หันไปถามพระอินทร์บอกว่า รถทิพย์พร้อมแล้วหรือยังเวลานี้ใกล้ตี 5แล้ว เคยอ่านเรื่องธรรมิกอุบาสก รถทิพย์มาคอยอยู่นาน ที่มีการโต้ตอบกันมีการคุยกันสนทนากันบ้าง แต่ว่าของเราทำไมไม่มีรถทิพย์มา พระอินทร์ท่านก็บอกว่ารถทิพย์วันนี้ไม่ว่าง เพราะเวลานี้สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จ เทวดากับพรหมทั้งหมดจักรวาล ลงมาเฝ้าทั้งหมด ตามที่คนเห็นเดี๋ยวนี้ ใช้กำลังใจที่เป็นทิพย์ ก็ไม่สามารถจะมองถึงที่เห็นที่สุดของเทวดาและพรหมได้ รอบตัวไม่ใช่เฉพาะข้างหน้านะรอบทั้งหมดมองแล้วไม่ถึงนี่ไม่ถึงที่สุด ก็ถามนะว่าเป็นเพราะอะไร แต่ว่าเป็นตามพระพุทธประสงค์ ว่าเป็นความประสงค์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งนี้ก็เพราะว่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังไม่ต้องการให้ไป จึงไปไม่ได้ ก็ไปแล้วว่าประธานพุทธบริษัท ในเมื่อความจริงเป็นอย่างนั้น ก็ตั้งคุยกัน เรื่อยๆไป จนกระทั่งถึงเวลา 5 นาฬิกา ก็อาการแห่งการไปก็ไม่มี ก็นั่งเฉยๆแต่ก่อนหน้าที่พระพุทธเจ้าท่านจะ หลังจากที่พระเจ้าเสด็จมาแล้วตอนต้นขอย้อนหน่อยหนึ่ง ในเมื่อท่านมาตั้งแล้วก็ตรัสถาม ตอนนั้นก็เลยขอพรนะบอกว่า ถ้าชีวิตคือลมปราณสิ้นเมื่อไร วันแรกขอให้ร่างกายมีสภาพเป็นอย่างนี้ แล้วค่อยๆเคลื่อนไปถึง7 วันเขามีสภาพร่างกายเป็นอย่างนี้ท่านก็ยอมรับ ขณะที่บอกกับท่าน สีสภาพของร่างกายไม่ค่อยผดไม่ผ่องใส ถ้าบอกเอางี้ก็ให้มันผ่องใสซะเลยดีกว่า อย่าครึ่งกลางท่านก็ตัดยอมรับ ก็ว่าในเมื่อคอยรถทิพย์ไม่มาเวลาก็ถึง เมื่อเวลาถึงแล้วก่อนที่เวลาจะถึง ตี 5:30 ท่านทุกองค์ท่านก็ตรงตัดว่าฉันจะกลับแล้วนะ หมดเกณฑ์หมดเวลาแล้ว ก็ถามว่าเกณฑ์เวลาอะไร ท่านก็เรียกพระกาลเข้ามา ความจริงพระกาลเมื่อมาเนี่ยมาแต่งตัวเหมือนคนธรรมดา ใส่เสื้อผ้าหยาบๆอย่างนายช่าง สีน้ำเงินแก่ แต่การเข้ามาคราวนี้พระกาลแต่งตัวแพรวพราวเป็นระยับ ว่าสวยสดงดงามมากเป็นพิเศษ คือชุดทั้งหมดเป็นแก้วทั้งหมดแก้วสาวแก้วใสขาว ขาวใส เป็นเพชร เต็มด้วยแสงสว่างมาก เมื่อเห็นเข้าปั๊บก็ทราบทันทีว่า ถ้าเครื่องแต่งตัวแบบนี้ต้องเป็นพระอนาคามี ความรู้สึกบอก ในเมื่อท่านเข้ามาแล้ว ก็ถามท่านว่าท่านเป็นพระอนาคามีใช่ไหมท่านบอกใช่ ถามว่าท่านเป็นพระกาลอยู่ที่ไหน ท่านบอกอยู่ชั้นดาวดึงส์ ก็ถามว่าท่านบอกเวลา 5 นาฬิกาตรง จะต้องไป ทำไมจึงไม่ไป ทำไมจึงไปไม่ได้ ท่านก็บอกว่าในเมื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรเสด็จ เทวดากับพรหมนางฟ้าทั้งหมดก็ต้องมาเฝ้า ฉะนั้นเจ้าหน้าที่แห่งรถทิพย์ก็ต้องมาเฝ้าเหมือนกัน เวลาไม่ว่าง ก็ถามว่าเท่าที่ไปบอกนั้นไปบอกเพื่อเป็นการลวงใช่ไหม ใจตกใจจนเข้าใจผิดบอกไม่ใช่ เป็นการเวลาที่ผมทราบ จากพ.ศ. 2523 เดือนตุลาคม ที่พระเจ้าทรงตรัสต่ออยู่ให้ มันหมดเกณฑ์วันนี้พอดี ฉะนั้นผมจึงต้องทำหน้าที่ของผมมาเตือนท่านให้รู้ตัว ว่าตี 5วันนี้ต้องตาย ท่านพระก็เลยบอกว่าท่านทำไมไม่ตายนะ ท่านก็เลยบอกว่าให้การเวลาของเทวดาก็ตามของนรกก็ตามมันต้องตรงเป๋ง ถ้าไปตามเวลานั้นตายไม่ได้ก็ต้องรอไปอีก แต่ว่าผมถือว่าผมทำหน้าที่ผมครบถ้วนแล้ว การที่จะควบคุมรู้กฎกรรมของคุณ หรือความอยู่ความตายของคุณหมดหน้าที่ของผมผมลบบัญชีทิ้งแล้ว ตอนนี้ไปก็เป็นหน้าที่ขององค์สมเด็จหรือพระพุทธเจ้าองค์เดียว หรือหลายองค์ก็ตาม เป็นหน้าที่ของพระเจ้าท่านท่านจะให้ตายเมื่อไรเป็นหน้าที่ของท่าน ถ้าท่านยังไม่ตายท่านก็ตายไม่ได้ เมื่อท่านพูดอย่างนั้นแล้วท่านกราบพระพุทธเจ้า ยกมือไหว้ขอไปนั่งที่ หลังจากนั้นทั้งหมดท่านก็กลับ ท่านกลับไปหมดแล้วก็ลุกขึ้น เข้าห้องน้ำล้างหน้าเข้าส้วมเสร็จ แล้วกลับมาที่นอน ก็ตั้งใจว่า มีความรู้สึกว่าเเรานี่ก็เหมือน ท่านอายุวัฒนกุมาร ถ้าอายุวัฒนกุมารปรากฏว่าขณะที่ท่านเป็นเด็ก ยังเดินไม่ได้ พ่อกับแม่มีเพื่อนเป็นพราหมณ์คนหนึ่ง ก็พาลูกชายไปหาพราหมณ์ เมื่อพ่อกับแม่กราบ พระก็บอกว่าขอท่านทั้งหลายจงมีอายุยืนยาว พอให้ลูกกราบพราหมณ์เฉย พราหมณ์ผู้เป็นสามีซึ่งเป็นเพื่อนกัน ก็ถามว่าเมื่อผมกราบท่าน พัญญาผมกราบท่าน ท่านบอกขอให้มีอายุยืนยาวนาน แต่เวลาให้ลูกกราบท่านเฉยเพราะอะไร พราหมณ์ก็บอกว่า ลูกของท่านจะตายไม่เกิน7 วันนี้ อีก7 วันข้างหน้านี้จะเป็นวันตายของลูกท่าน ถ้าฉันพูดว่าขอจงมีอายุยืนยาวนาน พูดไม่ได้ เพราะพราหมณ์ก็มีความรู้ดี เขา พ่อของเด็กก็ถามว่าจะมีวิธีแก้ไขไหม พราหมณ์บอกว่าฉันได้แค่รู้วิธีแก้ไขไม่รู้ คนที่รู้จริงๆวิธีแก้ไขมีองค์เดียวคือพระสมณโคดม ทั้งสองตายายก็พาลูกชายไปหาพระสมณโคดม คือพระพุทธเจ้า เข้าไปก็กราบแบบนั้นเวลาพ่อกราบแม่กราบพระเจ้าบอกทีคายุโกโหตุ ขอจงมีอายุยืนยาวนาน ลูกกราบท่านเฉย ท่านพ่อก็ถามตามเดิม เมื่อถามพระเจ้าพระเจ้าก็บอกว่าลูกของท่านจะตายอีก7 วันข้างหน้านี้เป็นวันตายแน่นอน เพราะว่ามียักษ์ตนหนึ่งได้พรจากท้าวเวสสุวรรณ ให้มานำชีวิตคือร่างกายภายในเป็นกายแท้ของลูกท่านไปเป็นบริวาร เขาจึงถามในวิธีแก้ เพราะว่าถ้าต้องการให้แก้ก็ทำอย่างนี้ก็แล้วกัน ต่อไปถึงบ้านก็ปลูกลงประรำพิธี ให้หลังคาแบนๆเนี่ย พระวาสนะไว้ให้พระสงฆ์ไปนั่งล้อมรอบ ถ้าสวดพระปริตรใช้เวลา7 วัน เขาก็ทำตามนั้น วันทั้งหลายทั้งหมด ยักษ์ที่ต้องการตัวเด็ก จะฆ่าเอาเด็กก็เอาไม่ได้ เพราะพระนั่งกันไว้ พอถึงวันที่7จริงๆพระเจ้าทรงเสด็จเอง ถ้าก่อนวันหนึ่งถึงวันที่6ยักษ์อยู่ใกล้ วันที่7พระเจ้าเสด็จ เทวดากับพรหมมาเฝ้ามาก ยักษ์ผู้นั้นมีศักดาน้อยมีวาสนาบารมีน้อยก็ต้องอยู่ท้ายแถวไกลสุดขอบจักรวาล พระเจ้านั่งอยู่ถึงเต็มเวลาวันที่7ถึงวันรุ่งขึ้นถึงวันที่8หมดเขตจากพรท้าวเวสสุวรรณ ยักษ์ไม่สามารถชีวิตเด็กได้ และเด็กท่านนั้นก็มีนามอายุวัฒนกุมารมีอายุถึง120 ปี ถ้าอาตมาเองไม่มีความหมาย ว่าต้องการ120 ปี คือมีความต้องการอย่างเดียว คือว่าชีวิตที่มีอยู่ ขอชีวิตมีความเป็นสุข เนื้ออาการก็คล้ายคลึงกัน กับท่านอายุวัฒนกุมาร ในพระพุทธเจ้าเสด็จเทวดาที่จะจัดรถทิพย์มารับก็จัดไม่ได้ อาตมาเองก็ไปไหนไม่ได้ ก็รวมความในเมื่อไปไม่ได้มันก็ต้องอยู่ แต่ขออยู่อย่างคนที่มีความสุขสักหน่อย ถ้าตามปกติตั้งแต่ปีพ.ศ. 2525 เป็นต้นมา ป่วยทุกวันไม่มีความสุข จะรับแขกก็ไม่มีความสุข จะนั่งอยู่คนเดียวก็ไม่มีความสุขจะนอนก็ไม่มีความสุขร่างกายไปเต็มด้วยความทุกข์ มีการเสียดที่โน่นอืดที่นี่ปวดหัวเวียนตา มันลำบากทุกอย่าง แต่มีใครบ้างไหมจะรู้ว่าอาตมาป่วย ทั้งนี้ขอตอบว่าน้อยคนเต็มทีที่มีความรู้สึกตามนั้น ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่า หน้ามันไม่บอกยี่ห้อว่าป่วย ถ้าอาการต่างๆไม่แสดงว่าป่วย ถ้ายังจะสังเกตเสียงก็พอได้แต่ก็ไม่แน่นัก บางทีอยู่ในห้องเสียงแหบ ห้องรับแขกเสียงใสอย่างนี้ก็มี ถ้าถามว่าเสียงมาจากไหนก็ตอบว่าเสียงมาจากเบื้องบน ท่านใช้เสียงช่วย อย่างวันทอดกฐิน ตั้งแต่เช้ายันเย็น เสียงแจ่มใสชัดเจนมาก หลังจากเลิกทอดกฐินแล้วไปลงกลางกฐินไม่มีเสียง พูดกับพระก็เสียงมีจะว่าอะไรก็ว่าไม่ออกหมด พระว่าไปก็ต้องนึกตามไปพูดไม่ออก อาการของร่างกายมันเป็นอย่างนี้ ถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัท ในเมื่อเวลายังมีก็ไม่แน่ใจนักนาฬิกามันรวนๆวันนี้ มันหมดเทปหมดแค่ไหนก็หยุดแค่นั้น ย้อนถอยหลังไปก่อนหน้าไปซอยสายลม เมื่อวันที่3ถ้าปกติท้องถ่ายดีเป็นปกติอาการจริงๆมันอยู่ที่ท้องอย่างเดียว เพราะว่าอุจจาระมันเป็นดาน ข้างในมันเน่า แล้วก็ข้างนอกมันแข็ง ล้างลงไปเท่าไรส่วนแข็งมันก็ไม่ยอมออก กินยาถ่ายเท่าไรส่วนแข็งก็ไม่ยอมออก ไอ้ของเน่าอยู่ข้างในแบคทีเรียก็ดูดไอ้เน่าๆเข้าไปเลี้ยงร่างกายประสาทก็เสื่อมประสาทก็มึน ถ้าถ่ายออกได้บ้างถึงแม้เน่าจะไม่ออกก็ตามก็ยังโปร่ง พอวันที่3ปรากฏว่าไข้มาไม่รู้ตัว มีการมึนเป็นปกติ ตาลายตาพร่า แรงไม่มียกตัวไม่ขึ้น ตามปกติเวลานี้นะนั่งถ้านั่งเรียบกับพื้นลุกไม่ขึ้น ถ้านั่งกับเก้าอี้พอลุกได้ต้องมีคนช่วยยก ไม่งั้นก็มีที่เกาะ ร่างกายมันลำบากอย่างนี้จึงไม่อยากจะอยู่ ในเมื่อชาวบ้านก็ใช้ศัพท์ว่าตายก็ตายด้วยกันก็แล้วกัน อยากจะตายเสียเดี๋ยวนี้ ไม่อยากจะมีชีวิตอยู่ สถานที่อยู่ใหม่ของเราสบายกว่านี้เยอะ ถ้าถามว่าไม่ห่วงคนหรือ คำว่าห่วงนั้นไม่มี รู้แล้วว่าทุกคนเกิดมาต้องเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกันหมด ทำไมจะต้องห่วงกัน ก็มีความห่วงใยอย่างเดียวก็ไม่ห่วงคนแต่ห่วงความประพฤติ ห่วงความรู้สึกของคน อยากให้ทุกคนเข้าถึงสัญญาณสามเป็นอันดับน้อย ก็คือว่าสัญญาณ10เป็นอันดับที่สุด หลังจากนั้นอาการเมื่ออาการไข้เข้ามาการถ่ายก็ถูกตัด ก่อนจะเข้าซอยเสลม1 วันล้างท้อง พอเข้าถึงซอยเสลมก็ถูกทับหนักคืองานไม่ได้หยุด ทั้งวันคืนไข้ก็เริ่มมากเป็นตะคริวที่มือเท้า ทั้ง2 วันทั้ง3 วัน นั่งรับแขกทั้งมือกับเท้าเป็นตะคริว ตามปกติเห็นว่าเวลาที่เขานำพระพุทธรูปมาสังถวายสังฆทานจะยกมือไหว้อยู่เสมอ คือนั่นคือไหว้พระพุทธเจ้า ไม่ใช่ไหว้กระถางแล้วไหว้คนที่ให้ ไม่เห็นรูปท่านก็เห็นท่าน นึกถึงท่านก็ยกมือไหว้ท่าน แต่ไปที่ที่แล้วมาที่6 ธันวาคม ยกมือไหว้ไม่ไหว ต้องปลดมือเฉยๆมือมันเจ็บหมดเป็นตะคริวด้วยเท้าก็เป็นตะคริว หมอจรูน กับแสงโสมพัญญา ก็มาช่วยบำบัดทุกคืน แล้วก็ ไข้หวา เดี๋ยวหมอนวดนึกไม่ออกซะแล้ว ก็มาช่วยให้นวดทุกคืนนึกชื่อไม่ออกขอโทษนะ ลูกศิษย์แท้ นี่มันเหนื่อยมากโยม แต่ก็ไม่สามารถจะบรรเทาให้ลมมันได้เพราะว่า คนไข้ที่ไม่ได้นอนบรรดาท่านทั้งหลาย หมอทำยังไงก็ไม่ไหว คนไข้ที่ไม่มีเวลาพักเหนื่อย ถึงกลางวันขึ้นมาไม่ทันจะหายเหนื่อยตอนคืนก็ต้องลง เวลาตอนดึกหมอจรุนก็ต้องมาอีกกับปัญญา ฉีดยาช่วยให้หลับ ก็เป็นอย่างนี้ต้องเรียกว่าต้องบังคับกันให้หลับ มันก็ไม่ใช่หลับจึงต้องบังคับ คือหมายความประสาทไม่เต็มใจหลับ แต่ว่าต้องใช้ยาบังคับให้หลับ ก็เป็นนั้นว่า ร่างกายมันก็ทรุดมาก พอกลับมาวัด อยู่ที่นั่นต้องขึ้นก่อนเวลาถึง2 วันนั่นทนไม่ไหวจริงๆก็ได้ด็อกเตอร์ปริญญาตุตาไล ซึ่งมีความเฉลียวฉลาดรู้ลีลา แล้วก็มีความเด็ดขาด ที่ว่าต้องขึ้นก็ต้องขึ้น ชอบใจเธอตรงนี้ งานทุกอย่างดร.ปริญญาเอาจริงทุกอย่าง พูดจริงทำจริงยังคาดไม่ถึง ประกาศการบวชพระ100 องค์ วันนี้ปรากฏเป็น180 องค์ ต้องบอกปิด พอแล้ว180 องค์นั้นไม่ทราบว่า2 วันจะเสร็จหรือเปล่า สงสารคู่สวด เมื่อสวดเสร็จสวดนาคเสร็จ จะต้องถูกสวดกุศลาหรือเปล่าก็ไม่ทราบหรือตาย ก็ดีหน่อยที่มีเครื่องขยายเสียงช่วยไม่ต้องตะเบงเสียงมากเพราะการสวดนี้พระตัวองค์ต้องดีหมดจะว่าเบาๆไม่ได้ ถ้ามีขยายเสียงช่วยก็เรียกว่าบรรเทาเสียงลงไปได้ <coughs> เนี่ยน้อยลง พอกลับมาถึงวัดบรรดาท่านพุทธบริษัทไข้ก็กำเริบ ก็ต้องมัวเมามึนต่างๆผลสุดก็มาถึงวาระแห่งความตาย ทีนี้อาการต่างๆที่ปรากฏขึ้น วันนี้สำหรับวันนี้ที่พูดเนี่ยนะตอนก่อนเที่ยง ขึ้นไปที่เทวสภา คือไม่รู้จะไปที่ไหน คือว่าขอโทษเอานี้ก็แล้วกันตอนเช้าตอนช่วงในเพล ขึ้นไปเทวสภาว่าอยู่ข้างล่างมันก็สับกระส่ายมาก ก็พอดีไปเจอพระอินทร์ท่าน ท่านสามดีพรหมก็มาพรหมก็มามากเทวดานางฟ้าก็มามาก พระโพธิสัตว์ก็มาเยอะ ก็เห็นท่านพระกาล ถามท่านพระกาลว่า ไอ้ฉันไม่ตายตามกำหนด เป็นเพราะอะไร ท่านบอกว่าเป็นหน้าที่พระเจ้าขัดขวาง เพราะอายุจริงๆของท่านมีแค่อายุ27 ปี อายุตั้งแต่ปีที่28เป็นต้นมา ไม่ใช่อายุของท่านเป็นอายุที่พระเจ้าให้ ท่านต่อให้ท่านมาเป็นระยะระยะเป็นหน้าที่ของท่าน แต่ในเมื่อท่านต่อใหญ่ครั้งเมื่อปี 2523 มาจบลงวันนี้ผมก็ต้องทำตามหน้าที่ของผม คือตามหน้าที่ของพระกาลก็มีการว่าไม่ใช่ไปเอาชีวิตคน พระกาลมีหน้าที่อย่างเดียวว่าใครจะตาย หรือใครจะเกิด ถ้าตายแล้วจะไปอยู่ที่ไหน เกิดแล้วจะไปเกิดที่ไหนจะไปเกิดที่ไหน รู้กาลเวลาของคนไม่ใช่ไปแช่งให้ตายหรือไปฆ่าให้ตาย ในเมื่อผมรู้กาลเวลาเขาบอกตามหน้าที่ของผม คราวนี้ผมถือว่าผมทำหน้าที่ผมเต็มที่สุดแล้ว ต่อไปภาระหน้าที่ของผมไม่มีอีก เป็นหน้าที่พระเจ้าองค์เดียว หลังจากนั้นก็หันมาคุยกับโยม โยมผู้หญิงท่านก็ชวนคุยหลายอย่าง โยมผู้ชายท่านก็ชวนคุย คุยกันไปคุยมาท่านสัมปติพรหมก็บอกว่าเอางี้ดีกว่า ไปที่วิมานของคุณดีกว่า ก็ก่อนจะไปวิมานก็ต้องไปแวะหาพระเจ้าก่อนไปกราบท่าน ท่านก็บอกว่าไอ้วิมานนี้ไม่ต้องห่วงใหญ่ยังไงไงคุณก็ต้องมาอยู่แน่ ถ้าเวลานี้ไปวิมานของคุณ ก็ไปกันที่นั่น ก็มีความสว่างไสวมากเป็นพิเศษ ก็มีญาติโยมทั้งหลายที่ตายไปก่อนมารอรับอยู่200 องค์เศษ มีพระอรหันต์เยอะ วันนี้สว่างเป็นพิเศษสว่างแจ่มใสจริงๆ จึงนึกถึงท่านหญิงวิภาวดี ก่อนที่ท่านจะขาดใจ บอกสว่างแล้วสว่างแล้วนิพพานข้านิพพานข้าสว่างมากนิพพานเห็นชัดมากสว่างมากเข้ามาใกล้แล้ว วันนี้สว่างอย่างนั้นจริงๆไม่เคยสว่างอย่างนี้มาก่อน ก็รวมความว่าบรรดาท่านพุทธบริษัท เรื่องของพระนิพพานมีจริง แต่ถ้าว่าใครจะเชื่อนิพพานหรือไม่เชื่อนิพพานนี่เป็นเรื่องของท่าน เรา ไปฝืนกันไม่ได้ ถ้าการตายของอาตมา หน้าที่ที่พระเจ้าทรงมอบหมาย เมื่อไปหาของท่านแล้วไปที่มันแล้วท่านก็บอกว่าเอางี้ก็แล้วกันเธอ ที่ฉันต้องการให้อยู่ เพราะมีคนยังรู้มรรคผลเป็นอรหันต์อีก700,000 คนเศษ แต่ว่างาน700,000 คนเศษนี่ไม่ใช่หน้าที่ของเธอโดยตรง เธอมีหน้าที่อย่างเดียวคือรับคำแนะนำจากฉันแล้วไปสอนต่อ และการสอนคนก็ต้องเป็นคนที่เคย คบหาสมาคมมาตั้งแต่ชาติก่อนจึงจะรู้เรื่องกันง่าย ท่าน700,000 คนเศษนี่ก็ต้องแบ่งกัน อาจารย์องค์นั้นบ้างอาจารย์องค์นี้บ้างอาจารย์คนนั้นบ้างอาจารย์คนนี้บ้าง แต่ละอาจารย์ต่างคนต่างสอน แต่ละอาจารย์พระแต่ละองค์เวลานี้ที่ได้มรรคผลเบื้องสูงก็มีมาก แต่ว่าพระบางท่านไม่มีความเข้าใจ นั่นก็เป็นเรื่องของท่าน เอาหน้าที่ของเราเราทำตามหน้าที่ เฉพาะคุณ ตอนนี้ไปไม่ต้องสอนอะไรยาก สอนสังโยชน์10ให้เห็นว่าเป็นของง่าย โดยเฉพาะจิกลงไปสัญญาที่สามก่อน ความเป็นพระโสดาบันสกิทาคามี ต้องเอาให้ได้ จะถือว่าคนที่ฟังทุกคนได้ทุกคนก็ไม่ได้ตถาคตก็เช่นเดียวกัน ไม่ใช่ว่าการสอนครั้งหนึ่งแล้วจะจิกเอาทุกคนให้ได้หมดไม่ได้เข้าใจให้หมดไม่ได้ เราจะเจาะคนจุดใดจุดหนึ่งหรือคนใดคนหนึ่ง เวลานั่งมองดูคน ยาวตามองเอาใจมอง เห็นว่าใครมีนิสัยพอจะเข้าใจได้เจาะจุดเฉพาะคนนั้น ที่เขามีความเครือบแคลงสงสัยอะไรอยู่พูดจุดนั้นให้คลายความสงสัย ถ้าเราพูดบ่อยๆความชินการฟังเกิดขึ้น ความรู้สึกว่าง่ายก็เกิดขึ้น เหมือนกับคนปั้นลูกกระสุน เอาดินเหนียวมาปั้นลูกกระสุนถ้าไม่เคยปั้นมาก่อน มันก็จะบี้บ้างแบนบ้างรีบ้างเรียวบ้าง ถ้าปั้นทุกๆวันวันเพียงแค่10 นาที ทุกวันปั้นเข้าความชำนาญก็เกิดขึ้นในที่สุดความชำนาญก็เกิดขึ้น ก็เห็นว่าการปั้นลูกกระสุนให้กลมบ่องเป็นของง่าย หยิบดินขึ้นมาอะไรปั้นกลมได้เหมือนนั้นข้อนี้ฉันใด ในการฟังคำแนะนำสัญญา10ก็เช่นเดียวกัน ต้องให้ฟังบ่อยๆจะบอกว่ายาก ถ้าบอกว่ายากคนท้อถอยต้องบอกว่าง่าย ถ้าเราบอกว่าง่ายเขาจะมีใจฟูขึ้น ถ้าบอกจุดเฉพาะจุดการสอนสังโยชน์ ก็อย่าใช้ธรรมะ เพ้อเกินไป หมายความอย่าใช้ธรรมะประกอบให้มากเกินว่าเอาเฉพาะจุด เฉพาะจุดที่มีความจำเป็นต้องแก้สัญญาตัวนั้น ถ้าหากว่าแนะนำธรรมะมากเกินไปคนจะเอื่อม จะมีความรู้สึกว่ามีความรู้น้อยไม่สามารถจะบรรลุมรรคผลได้อันนี้เราตัดความดีของเขา แต่จงแนะนำเฉพาะธรรมะที่มีความจำเป็นจริงๆอย่างถ้าจะตัด ราคะ ให้จี้เฉพาะ กายคติก็เข้าสู่กรรมฐาน จี้เฉพาะจุด จะตัดโทสะให้จี้เฉพาะพรหมวิหารสี่หรือก็ศีลสี่ เอาเฉพาะอย่างนี้เป็นต้น ถ้าจะมีศีลให้มีศีลบริสุทธิ์เป็นพระโสดาบันและสกิทาคามี ก็จี้เฉพาะจุด คือเมตตากรุณาสองตัว เอาง่ายๆสั้นๆถ้าก็พูดวนไปวนมาให้มีความเข้าใจ เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ถ้าขณะใดที่จะพูด ถ้ามีความรู้สึกใจเกิดขึ้นให้พูดตามนั้นนั่นคือฉันช่วย เมื่อท่านแนะนำตามนี้แล้วบรรดาท่านพุทธบริษัท ก็พอดีหมดเวลาใกล้เพล ก็ลาท่านลงมาเหลือเวลา15 นาที เมื่อลงมาแล้วก็คิดว่า เบญเพลก็จะออกไปจากห้อง พระบดีกาประทีปมารับ ในเมื่อพระอธิการมาที่มารับออกไปก็เจอเจ้าหน้าที่ธนาคารมาแจ้งให้ทราบ วันนี้เป็นวันหักจ่าย เงินของช่างที่ทำงาน ที่เจ้าหน้าที่ต่างๆ ก็เป็นว่าเมื่อไปจ่ายเสร็จ ก็มีพระ สมชาย กำลังจะตั้งเป็นสมุก เอาเงินมาให้บอกญาติโยมฝากมา 50,000 บาท เพื่อสร้างห้องกรรมฐาน ห้องกรรมฐานนี้ยังเหลืออีก100 ห้องเศษ สร้างไว้นะยังเหลืออยู่ เมื่อรับแล้วก็ฉันเพลนี่เวลาฉันเพลฉันภัตตาหารไม่ได้ เคยฉันได้หลายทัพพีวันนั้นแค่2 ทัพพีก็ย่ำแย่เต็มที รู้สึกมันเพลียหมดร่างกายก็เพลีย ก็เป็นว่า เมื่อฉันเสร็จก็เข้าห้องพัก ห้องพักก็ใช้จิตจับพระนิพพานเป็นอารมณ์ ก็หาเพื่อนคุย ก็คุยกับท่านท้าวมหาราชบ้าง เทวดาองค์อื่นบ้างกับลุงบ้างลุงคือลุงพุทธ เทพยายมกับลุงใหญ่ คือสิริคุตามาตย์ คุยเพื่อแก้เหงา และเมื่อคุยกับท่านแก้เหงามาหายเหงาก็ถึงเวลาไปรับแขก ไปรับแขกวันนี้งงเลยเต็มที นี่เวลาพูดธรรมดาท่านพุทธบริษัทตัวก็สั่น มือก็สั่น เสียงมันสั่นนะไม่สั่นไม่สั่นแต่เสียงแหบแน่ ถ้าการฟังคราวนี้ถ้ารู้เรื่องไม่ชัด ก็ขอบรรดาท่านพุทธบริษัทขอให้อภัยด้วย เพราะกำลังป่วยเครียด ถ้าจะไม่พูดวันนี้ก็เกรงว่ามันจะลืมไปเสีย ถ้าพูดวันหลัง ก็ต้องพูดวันนี้ที่แรกคิดจะเขียน ท่านลุงพุทธต้องบอกว่าอย่าเขียนเลยคุณ ตาคุณก็ไม่เห็นร่างกายก็ไม่ดี จะพิมพ์หรือเขียนก็ใช้ไม่ได้จะใช้เวลานาน กว่าจะจบ1 ชั่วโมง ก็ต้องเขียนไปถึง5 ชั่วโมง ใช้พูดดีกว่าทนพูดเอา เสียงจะแหบมันจะแห้งก็ช่าง ให้รู้ประวัติศาสตร์ของความตาย ให้ลูกหลานรู้ว่าคนเราเกิดมาต้องตาย ไม่ใช่ทุกคนของพ่ออยู่นานๆพ่ออยู่นานให้ยิ่งนานมันยิ่งทุกข์ ยิ่งนานยิ่งทรมาน แต่ไอ้คนอยากจะตายเนี่ยมันก็ตายไม่ลง แต่ไอ้คนไม่อยากตายมันตายได้แปลกจริงๆ ถามว่าทำไมถึงอยากตาย ก็เพราะว่าร่างกายมันเป็นทุกข์ โลกนี้ทั้งโลกเป็นทุกข์ เกิดมาก็เป็นทาสรับใช้คน การสร้างวัด ก็ไม่ต้องการให้พระเบื้องหลังมีความทุกข์ เพราะเราทุกข์มาแล้วในฐานะเป็นพ่อเป็นแม่ ก็ต้องหาทุนสำรองไว้ ทุนสำรองในการซ่อมบำรุง ทุนสำรองในการซ่อมไฟฟ้า ที่ใช้ค่าน้ำมัน ทุนสำรองค่าภัตตาหารประจำวัน จัดไปแล้วแต่มันไม่มาก จากจัดจากเกินที่ญาติโยมถวายเป็นส่วนตัว และเงินเป่ายันกรอบเพชรแบ่งนะไม่ใช่หมด แบ่งบางส่วนบางส่วนก็เอาไป ก่อสร้างบางส่วนเก็บไว้บ้างสัก 10% สะสมไว้ได้พอสมควร แต่คิดว่าถ้าตายเวลานี้ ถึงว่าเงินจะไม่พอจ่ายจริงๆพระก็ยังมีทุนสำรอง วัดอื่นที่ไม่มีทุนสำรองเลยเขายังทำได้ ในเมื่อมีทุนสำรองอยู่บ้างการซ่อมแซมเป็นของไม่หนักนัก แต่อย่าลืมว่ายิ่งนานเท่าไรของยิ่งแพงเท่านั้น มันจะแพงมากขึ้น ก็ยังอยากจะให้บรรดาท่านพุทธบริษัททุกคน ที่มีความห่วงใยวัด ทำบุญเฉพาะเป็นทุนสำรองของวัด ถ้าทางสงสารโรงเรียนก็ทำบุญเฉพาะเป็นทุนสำรองของโรงเรียนใช้แต่ดอกเบี้ย วัดก็เหมือนกันใช้แต่ดอกเบี้ยอย่างนี้ก็จะดีนี่ไม่ใช่บอกบุญนะไม่ใช่อะไรนะบอกให้ฟัง พูดเฉยๆบรรดาแต่พุทธบริษัทเหนื่อยเต็มทีแล้ว มันเหนื่อยขอลาก่อนนะ ที่จะไปไม่ไหวขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคล สมบูรณ์ผลยังมีบรรดาท่านพุทธบริษัททุกคน